ตอนสมัยเมื่อประมาณ 2506 ที่ท่านไปที่ภูกระดึงเนี่ยอากาศหนาวเย็นมากแบบถึงขั้นศูนย์หรือติดลบ เพราะฉะนั้นคืออย่างตัวท่านเนี่ยปฏิบัติธรรมก็ยังพอทนไหวแต่เณรก็เป็นเด็กน้อยอย่างเงี้ยท่านก็สงสารเณรกลัวว่าเดี๋ยวเณรจะเป็นอะไรไปไหมระหว่างที่ท่านเดินจงกรมอยู่ท่านก็เล่าว่าท่านก็เดินไปแล้วก็กังวลถึงเณรไป
อืม ครับ
ว่าเณรจะเป็นยังไงเณรจะทนไหวไหมปรากฏว่าเดินไปสักพักอยู่ดีๆมีผู้หญิงคนหนึ่งยืนมาปรากฏอยู่บนทางจงกรม
อืม
แล้วก็หน้าตาสวยมากใส่ชุดไทยมีลายเป็นประดับทองเหมือนแบบคนโบราณอะไรประมาณนี้ท่านก็เลยถามว่าเป็นใครเขาบอกว่าชื่อนางวิสาขาเป็นเหมือนเจ้าแม่เป็นแบบผู้ดูแลภูกระดึงเนี่ยอยู่มาเป็นหมื่นปีแล้ว
อืม อืม
แล้วก็ท่านก็เลยบอกว่าช่วยหน่อยได้ไหมอะไรแบบว่าเนี่ยกังวลเรื่องของเณรกลัวเณรเขาจะหนาวอะไรประมาณนั้นเขาก็เลยบอกว่าถ้าท่านมีอะไรให้นึกถึงเขาให้บอกเขาระหว่างที่อยู่บนภูกระดึงเขาจะคอยดูแลให้แล้วปรากฏว่าพอท่านบอกไปเสร็จหลังจากนั้นอากาศเหมือนมันอุ่นขึ้นแล้วก็พวกเจ้าหน้าที่ก็ไปเอาผ้าห่มผ้านวมอะไรขึ้นมาให้พอดีก็เลยทำให้เณรกับท่านเนี่ยสามารถอยู่ในช่วงนั้นได้แล้วก็อีกครั้งหนึ่งที่ในภูกระดึงที่ท่านเล่าไว้อย่างสนุกหรือน่าสนใจก็คือเป็นตอนที่ท่าน
ครับ อืม
จำวัดอยู่กับเณร แล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยมีได้ยินเสียงคนมาเรียกท่านท่านก็ลุกขึ้นมาแล้วเขาก็บอกให้ท่านเนี่ยเดินตามไปปรากฏว่าท่านเดินแล้วท่านไม่ต้องลงจากกุฏิคือเดินทะลุกำแพงกุฏิออกไปเอง
อืม
เดินทะลุกำแพงกุฏิออกไปเองแล้วก็เดินตามเข้าไปเรื่อยๆจนไปถึงโพรงถ้ำแล้วก็ในนั้นก็จะมีแบบ มีต้นไม้เพชรต้นไม้ทองมีเพชรนิลจินดามีโต๊ะทองคำมีอะไรต่างๆพวกนี้เหมือนกับว่าเขาพาท่านมาให้ดูสมบัติ ที่เหมือนสมบัติในเมืองลับแลสมบัติในเมืองเทพอะไรประมาณนี้แต่ท่านก็ดูด้วยความแค่ว่ามันมีของอย่างนี้จริงๆแต่ท่านก็ไม่ได้มีกิเลสที่อยากจะหยิบจะเอาไปอะไรประมาณนี้ท่านก็มาเขียนบันทึกไว้ให้ฟังว่ามันมีของแบบนี้ด้วยแต่ท่านก็ยังบอกว่าที่ท่านเดินทะลุกำแพงได้เนี่ยเป็นเพราะว่าเทวดาเขาทำเพราะตัวท่านเองตอนท่านกลับมาท่านก็ลองเดินดูมันก็ไม่เห็นมันจะทะลุอะไรประมาณนี้คือท่านก็เล่าแบบสนุกสนุกเพราะว่าเดิมทีท่านเป็นคนเป็นนักเขียนด้วยนะฮะ
ครับ อืม อืม